ตื่นมาเช้าๆ มาเดินดูต้นไม้สักหน่อย เดินดูต้นไม้เพลินๆครับ เฮ้ย ต้นนี้เป็นฮอลแลนด์นี่ ฮอลแลนด์ก็เป็นพุ่มสวยได้นะเนี่ย ถ้าเทียบกับอาราโซโค สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ เช้าเนี้ยผมตื่นมาครับ ก็มาดูไม้ข้างรั้วครับ ไม้เฝ้าสวนครับ เนี่ยแต่ว่าที่ผมมาสะดุดเนี่ยก็ไอ้ต้นเนี้ยครับ ผมก็เลยว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู ผมจะมาทำคลิปเรื่องชวนชมฮอลแลนด์ ก็สามารถทำพุ่มให้มันสวยๆดอกสวยๆได้นะครับ เพื่อนๆดูพุ่มเขาด้วยครับ โอ้แล้วเรื่องดอกนี่สุดยอด ที่สำคัญเป็นชวนชมดอกซ้อนด้วยนะครับ เป็นฮอลแลนด์ดอกซ้อน ดอกนี่เป็นกุหลาบเลยครับ วันนี้ผมก็เลยว่าจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะ ว่าชวนชมฮอลแลนด์เนี่ยเราก็ทำพุ่มทำกิ่งทำให้เขาออกดอกสวยๆเหมือนอาราโซโคทั่วไปได้เลยนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมีวิธีและเคล็ดลับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เนี่ยพอดีตอนเช้าเนี่ย ผมก็เพิ่งตัดกิ่งแต่งรากไปนะครับ แต่งกิ่งไป แล้วพอดีผมว่าแบบช่วงเนี้ยดอกเขากำลังออกครับ ก็เลยว่าจะทำคลิปให้เพื่อนๆดู อย่างแรกเลยครับ ต้นเนี้ยผมเพิ่งเปลี่ยนดินให้เขาครับ ต้นเนี้ยจริงๆตอนนั้นมันอยู่ในกระถางประมาณ40เซนนะครับ แล้วดินของเขาก็แข็งนะครับเนี่ย วันนี้ผมจะไม่แนะนำเพื่อนๆให้ใช้พวกเกี่ยวพวกสารเคมีนะครับ วันนี้ผมจะคุยเรื่องธรรมชาติล้วนๆเลยครับ แต่ว่าทำยังไงให้ชวนชมมันเป็นพุ่มสวยๆและออกดอกดีๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเนี่ยการเปลี่ยนดิน เพราะว่าต้นนี้มันอยู่ในดินมาตั้งนานแล้วครับผมไม่เคยเปลี่ยนดินเลย แล้วคราวนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนดินให้เขาพอเขาได้ดินใหม่นะครับ เนี่ย ไม้มันก็ดูสดชื่นนะครับผิวเห็นไหมผิวเขาก็เขียวปีครับเนี่ยอันนี้มือผมเปื้อนนะครับเนี่ย <laughs> มือเลยดำเนี่ยครับผิวเขาเขียวมากเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นลักษณะเห็นไหมเพื่อนๆถ้าเข้ามาดูใกล้ๆเห็นไหมเนี่ย ผิวของเขาเนี่ยกำลังแตกลายงาเลย ผิวแตกลายงาอย่างเงี้ยมันหมายความว่าต้นไม้มันกำลังกินอาหารนะครับกำลังสมบูรณ์เต็มที่ อันดับแรกนะครับคือการเปลี่ยนดิน สองครับแน่ๆครับไอ้ต้นเนี้ยผมเอามาไว้นอกบ้านไว้ข้างรั้ว ทำไมผมถึงเอามาไว้ตรงนี้รู้ไหมเพราะว่าแดดมันดี ชวนชมอะครับถ้ามันได้แดดดีอะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงหรอกครับ ฟอร์มของเขาก็จะมาเร็วนะครับถ้าไม้ได้แดดดีเนี่ยแล้วที่สำคัญเนี่ยครับเรื่องดอกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับถ้าชวนชมเขาได้แดดดีๆเนี่ยโอ้โห ดอกมาเต็มครับ ชวนชมผมที่ออกมาอยู่ข้างนอกบ้านนะครับ น้ำอะไรผมก็ไม่ค่อยได้ลดผมว่าการ อดน้ำเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญทำให้ชวนชมเขาออกดอกนะครับ ทำไมถึงการงดอดน้ำมันถึงมีดอกรู้ไหมฮะก็เพราะว่าชวนชมมันคิดว่ามันจะตายมันก็เลยต้องออกลูกออกหลานเพื่อขยายพันธุ์ต่อนะครับมันจะออกลูกออกหลานได้ยังไงมันก็ต้องทำการออกดอกถูกไหมครับออกดอกเพื่อขยายพันธุ์สุดท้ายพอออกดอกเดี๋ยวมันก็มีพวกฝักนะครับ ก็จะมีนี่ครับมาผสมเกสรนะครับอย่างเช่นพวกผึ้งเนี่ยครับเอาเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียไปผสมกันนะครับ อันเนี้ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีของการขยายพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นพอชวนชมมันขยายพันธุ์นะครับมันก็ต้องออกดอกนะครับ เนี่ยมันก็เป็นวิธีง่ายๆครับที่ทำให้ชวนชมออกดอกนะครับ ถ้าผมสรุปได้ก็จะเป็นหลักๆถ้าเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆก็เป็นเรื่องแสงแดดนะครับ แสงแดดอันนี้สำคัญมากนะครับชวนชมเนี่ยถ้าได้แสงถ้าได้แดดดีเนี่ยแดดทั้งวันเนี่ยโอ้โหยังไงชวนชมก็สวยครับพอนอกจากสวยปุ๊บไม้มันจะเต็มฟอร์มเร็วครับแล้วที่สำคัญดอกเขาก็จะมานะครับ เนี่ยครับต้นเนี้ย เห็นไหมดินพูดง่ายได้ดินใหม่ครับดินดีๆดินโล่งๆโปร่งๆนะครับ เมื่อนั้นละดอกของเพื่อนๆจะมาแน่นอน แล้วที่สำคัญขนาดช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับถ้าเพื่อนๆลองไปดูคลิปผมนะผมจะพูดทุกวันเลยว่าช่วงเนี้ย ชวนชมเนี่ย ช่วงเนี้ยฝนเนี่ยเขาจะตกทุกวันเลยนะครับต้นไม้เวลามันสมบูรณ์นะครับ ฝนตกมาขนาดไหนมันก็ไม่ทำอะไรต้นไม้ไม่ได้เพราะว่าไม้มันสมบูรณ์อยู่เพราะถ้าไม้มันไม่สมบูรณ์มันก็เหมือนคนครับถ้าร่างกายไม่แข็งแรงโดนฝนอะไรหน่อยเนี่ยดอกมันก็จะเหี่ยวร่วงง่ายนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องการสร้างพุ่มนะครับว่าทำไมชวนชมฮอลแลนด์มันก็สร้างพุ่มได้นะ การสร้างพุ่มก็แน่ๆครับก็ด้วยการตัดทดนั่นเองครับ เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับจริงๆต้นเนี้ย มันเกิดจากการที่มันมีแค่กิ่งสองกิ่งครับผมจะชี้ให้ดูครับเนี่ยกิ่งซ้าย กับกิ่งขวา อ๋อโทษทีครับแล้วก็มีกิ่งข้างหลังนี้อีกกิ่งนึงเป็น3กิ่ง แล้วเพื่อนๆสงสัยไหมฮะแล้วมันเป็นพุ่มอย่างนี้ได้ยังไง ก็เนี่ยครับเกิดจากการตัดทด อันนี้เป็นมีดแรก ผมตัดไปตัดมีดแรกปุ๊บพอตัดมีดแรกเสร็จปุ๊บมันก็แตกเป็น2กิ่ง เพื่อนๆเห็นไหมมันก็แตกเป็น2กิ่ง เห็นไหมเนี่ยพอมันแตกเป็น2กิ่งเพื่อนๆตามผมมานะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยปุ๊บพอมาตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมเพื่อนๆเห็นรอยไหมครับเนี่ย เห็นเนี่ยอันนี้ก็เป็นรอยตัดเพราะฉะนั้นพอมันขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บผมก็ตัดตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมตรงนี้มันก็แตกอีก2กิ่ง เห็นไหมครับเนี่ย มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะ เนี่ยครับมันเลยถึงกลายเป็นพุ่มมันเนี่ย เห็นไหมเนี่ยอย่างกิ่งนี้เหมือนกันครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยรอยนะอันนี้รอยมันยังอยู่เลยเนี่ยแต่สุดท้ายแผลมันกำลังจะเนียนกริบเลยนะครับแผลมันกำลังจะเนียนแผลมันกำลังจะหายแล้วเนี่ยแค่ผมจะบอกว่าเนี่ยกิ่งนี้ขึ้นมาเห็นไหมผมตัดปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็นรอยตัดพอตัดปุ๊บมันก็แตก2กิ่งเนี่ยแตก1แตก2สไตล์การทำไม้ผมนะครับตัด1แตก2นะครับไม่ว่าจะเป็นกิ่งหรือว่ารากนะครับ แล้วเนี่ยเพื่อนๆดูกิ่งนะเพื่อนตามผมมานะ เห็นไหมกิ่งปุ๊บ ปุ๊บนี่กิ่งมาเนี่ย แล้วเพื่อนๆเห็นอะไรไหมเนี่ย อันเนี้ยเป็นรอยแผลที่เกิดจากการตัดทดเห็นไหม กิ่งนี้พอมันขึ้นมาปุ๊บ อันนี้ผมก็ตัดทดอีกปึ้งนี่กาวร้อนยังอยู่เลยครับเนี่ยนี่ผมแกะรอยแกะกาวร้อนให้เพื่อนดูเนี่ยที่ผมบอกว่าเวลาใช้กาวร้อนใช่ไหมครับเนี่ยทาไปแล้วเดี๋ยวกาวร้อนพอถึงเวลาปุ๊บประมาณสัก2เดือน3เดือนกาวร้อนมันก็จะหลุดลอกออกมาเองนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกาวร้อนเห็นไหมเนี่ยแล้วแผลมันก็เริ่มเนียนเลยเห็นไหมแล้วเนี่ยพอปุ๊บพอตัดปุ๊บมันก็แตกอีก2กิ่ง3กิ่งเห็นไหม เนี่ย แล้วเพื่อนๆดูข้างบนนี่เห็นไหม แล้วเนี่ยพอได้กิ่งนี้มาใช่ไหมครับเนี่ยพอกิ่งนี้มันแตกมาแล้วใช่ไหมมันขึ้นมาปุ๊บ เพื่อนๆสังเกตนะครับเนี่ยแล้วตรงเนี้ย ผมก็ตัดทดอีกเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ผมก็ตัดทดอีก เนี่ยพอผมตัดทดอีกเห็นไหมมันก็แตกตรงนี้อีก2กิ่งหนึ่ง เห็นไหมเนี่ย เพื่อนๆเห็นเปล่าผมไม่แน่ใจเนี่ยตรงนี้อีก1กิ่ง อันนี้อีก2กิ่งเห็นไหม เนี่ย เพื่อนๆดูเลยครับ เนี่ยมันเกิดจากการที่ชวนชมฮอลแลนด์มี3กิ่งเพียงแต่ว่ามันเกิดจากการตัดทดเรื่อยๆของผมนั่นเองนะครับ เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าชมฮอลแลนด์เนี่ยเราก็สร้างพุ่มให้เขาสวยๆได้นะครับ เห็นไหม เราดูพุ่มครับแน่นเนี่ย แล้วซึ่งผมก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูอีกจุดหนึ่ง นี่ ต้นนี้เห็นไหมเห็นเพื่อนๆเห็นกิ่งนี้ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผม close up แป๊บหนึ่ง ให้ close up ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ เห็นไหมครับเนี่ยมันกำลังแตกมาอีก2กิ่ง อย่าใช้ว่า2กิ่งนะครับเนี่ยด้านนี้ก็มีกิ่งหนึ่งเพียงแต่ว่ากล้องมันเข้าไปไม่ถึง อย่างเงี้ยแตกมาแบบแตก2แตก3เลยครับ เวลาตัดทดดีๆเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆดูกิ่งนี้เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ยอันนี้กิ่งก็กำลังแตกอันนี้ผมก็ตัดทดเห็นไหม เนี่ยครับ คือไม้มันกำลังกินนะครับไม้กำลังเดินนะครับไม้มันกำลังสมบูรณ์นะครับเมื่อนั้นนะครับเราก็ไปตัดทดนะครับรับรองพุ่มนี้แตกกระจายครับ ไม้มันก็จะเป็นพุ่มสวยงามให้เราเองนะครับ เนี่ยเห็นไหมไอ้พวกนี้เกิดจากการตัดทดหมดนะครับ ซึ่งคลิปเนี้ยผมว่าการตัดทดนะถ้าตัดทดถูกที่ถูกเวลาได้จังหวะที่มันดีๆครับ ชวนชมฮอลแลนด์ของเรามันก็สวยได้ครับมันก็เป็นพุ่มได้สวยงามไม่แพ้ชวนชมอาราโซโคเลยนะครับ ซึ่งการตัดทด ในเวลาที่มันถูกต้องอะครับ มันก็คือเวลาช่วงที่ไม้มันกำลังกินอาหารไม้กำลังสมบูรณ์นะครับเราก็ตัดทดไปครับ เมื่อนั้นแหละครับโอ้โหกิ่งแตกกระจุยครับ เห็นไหม ผมว่าเนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้แบบชวนชมฮอลแลนด์ของเราเนี่ยเป็นพุ่มสวยงามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูต้นฮอลแลนด์อีกต้นหนึ่งครับพุ่มโหดกว่านี้อีกครับไปดูครับเดี๋ยวผมพาไป นี่ครับเพื่อนๆเป็นฮอลแลนด์อีกต้นหนึ่งเพื่อนๆดูพุ่มเขาดูครับ ไอ้ต้นนี้อยู่ในกระถาง70 เซนนะครับอย่าใช้คำว่ากระถางเลยครับกระมัง อันนี้เป็นกระมังที่ใหญ่ที่สุดที่ผมหาได้แล้วนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นชวนชมฮอลแลนด์นะ เนี่ยครับ ที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูต้นนี้ก็เพราะว่าอะไรครับ มันก็เหมือนไอ้ต้นเมื่อกี้ที่ผมจะสื่อว่าการเริ่มต้นของการเป็นพุ่มเยอะๆเนี่ยคือการเริ่มต้นของการที่มันมีแค่3กิ่งนะครับเนี่ยกิ่งที่1กิ่งที่2และกิ่งที่3เนี่ยแล้วพอกิ่งที่1เพื่อนๆดูเนี่ยมันยังมีร่องรอยที่โหต้นนี้มันหลายปีมากเนี่ยมันยังมีร่องรอยของการตัดทดอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยพอผมตัดทดเนี่ยแล้วกิ่งมันก็แตก2เนี่ย แล้วดูดิพอมาเริ่มต้นจากการแตก2เห็นไหมเพื่อนๆตามผมมาแล้วดูนิ้วผมนะ เนี่ยเห็นไหมแล้วเนี่ยมันก็เริ่มแตกกระจุยกระจายนะ1 2 3ดูดิ อันเนี้ยมันเริ่มจากการที่แตกขึ้นมา1เห็นไหมแล้วเนี่ยมันก็แตกคู่ไป แล้วนี่มันก็แตกขึ้นมานี่อีกเห็นไหม เนี่ยแล้วเพื่อนๆดูแล้วมันก็แตกอีก แล้วเพื่อนๆดูขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็แตกอีก เนี่ยครับ แล้วไม้มันจะไม่เป็นพุ่มสวยได้ไงครับถ้าเราตัดทดได้ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะนะครับ เนี่ย ซึ่งต้นนี้บางกิ่งที่ผมตัดออกด้วยนะครับคือพุ่มมันมาเยอะเกินครับมันมาเยอะดีครับการทำต้นไม้ มาเยอะมาเกินเนี่ยดีครับดีกว่ามาขาดนะครับ เห็นไหมเนี่ย มันเลยกลายเป็นที่มาว่าชวนชมฮอลแลนด์ของเราเนี่ยเราก็ทำพุ่มให้มันสวยได้ครับเนี่ย เซตพุ่มสร้างพุ่มนะครับเนี่ย ไอ้ต้นนี้ผมเสียดายอย่างนะครับเพื่อนๆจริงๆดอกเขาท่วมมากแล้วเพราะว่าไม้มันได้อายุเนี่ย ร้อยวันพันปีต้นเนี้ยไม่เคยขาดดอกเลย มีช่วงเนี้ยที่ผมมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู ที่ดอกเขาแบบ หลุดร่วงไป เนี่ยแต่ปกติดอกเขามาเยอะอยู่แล้วครับต้นเนี้ย พอไม้มันได้อายุครับต้นไม้พอได้อายุนะแทบไม่ต้องไปทำอะไรครับเดี๋ยวดอกเขาก็มาครับ เดี๋ยวต้นนี้ถ้าผมมีรูปเก่าๆผมจะแปะให้ดูนะครับ เนี่ยครับมันก็เป็นบทพิสูจน์ง่ายๆว่าชวนชมฮอลแลนด์ของเราเนี่ยเราก็ทำพุ่มได้นะครับทำพุ่มได้ง่ายๆก็คือเรื่องการตัดทดนะครับแล้วซึ่งการตัดทดเนี่ยครับก็เรียกว่าตัดทดถูกที่ถูกเวลานะครับตัดทดตอนที่ไม้มันกำลังสมบูรณ์ก่อนที่มันกินอาหารนะครับนั่นแหละครับกิ่งแตกกระจุยกระจายเนี่ยครับการสร้างพุ่มของชวนชมฮอลแลนด์เห็นไหม เนี่ยอย่างต้นเนี้ยครับ มันก็เกิดจากที่มีแค่กิ่งสองกิ่งเห็นไหมครับเนี่ย มีแค่กิ่งสองกิ่งเห็นไหมครับ แล้วมันก็ค่อยๆแตกไปเห็นไหมครับเนี่ย แล้วพอขึ้นมาชั้นข้างบนเนี่ยก็เริ่มกัดตัดทดเห็นไหมเนี่ยนี่ก็ตัดทดมันก็แตกเป็นสองกิ่งใช่ไหม เนี่ยพอเลื่อนมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็แตกเป็นสองกิ่ง เห็นไหมมันก็จะเป็นพุ่มที่สวยงามนะครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วต้นนี้ที่พิเศษนิดนึงครับของชวนชมฮอลแลนด์นะครับ มันก็ยังเป็นรากทองเลยนะครับเนี่ย เป็นยังไงครับ วิธีการทำให้ชวนชมเป็นพุ่มและ ออกดอกสวยๆนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมชอบพูดไปในหลายคลิปนะครับ ชวนชมอะไรทุกสายพันธุ์มันทำได้หมดครับทำให้พุ่มมันสวยได้นะครับ สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่ที่ฝีมือและคนทำนะครับ อย่างชวนชมฮอลแลนด์เนี่ยผมก็ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ชวนชมฮอลแลนด์น่ะมันจะแตกต่างจากพวกอาราโซโคคือกิ่งเขาจะแตกไม่เยอะนะครับเพียงแต่ว่าเราก็มีวิธีการช่วยนะครับที่จะทำให้กิ่งของเขาแตกออกมาเยอะๆนะครับ ไม่แพ้อาราโซโคเลยนะครับเนี่ยกิ่งแบบเนี้ย เห็นไหม อย่างพวกโซโคพวกเขาเนี่ยกิ่งเขาก็แตกเยอะอยู่แล้ว เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นไทยโซโคกิ่งเขาก็เนี่ย เห็นไหมแต่ว่าฮอลแลนด์ของเราก็ไม่น้อยหน้าหรอกครับ เห็นไหม ไม้ทุกสายพันธุ์มันทำให้สวยได้หมดแหละครับทำให้เป็นพุ่มได้หมดแหละครับเพียงแต่ว่าเราเข้าใจให้มันรู้ว่าเวลาไหนเราควรทำต้นไม้นะครับเพื่อนๆ เมื่อนั้นแหละครับ ชวนชมฮอลแลนด์ของเราก็จะสวยได้ไม่แพ้กับสายพันธุ์อื่นๆเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> เป็นไงครับ ดอกเขาอลังการแล้วนี่ดอกเขาเพิ่งเริ่มต้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เริ่มตีพุ่มกันมาแล้วครับเนี่ยเห็นไหม แล้วซึ่งไอ้ดอกเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็จะสรุปให้ได้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ว่าเลี้ยงชวนชมอะครับ ที่อยากให้มันมีดอกครับเป็นพุ่มสวยๆนะครับ ก็เนี่ยครับอันดับแรกเลยผมก็ทำการเปลี่ยนดินให้เขาพอเขาได้ดินใหม่ได้อาหารใหม่แล้วดอกของเขามันก็จะมานะครับ และที่สำคัญนะครับ สิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่สุดผมก็บอกเลยครับมันก็คือแสงแดดนั่นเองนะครับ เนี่ยครับแล้วตรงเนี้ย เราเนี่ยเริ่มสายแล้วแดดเริ่มมาแล้ว ผมก็เลยว่าผมจะจบคลิปนี้แล้วครับเพราะว่าเริ่มร้อนแล้วเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับก็คือแดดนั่นเองนะครับ ดินดีแดดดีนะครับผมว่าออกองค์ประกอบแค่2อย่างเนี่ย อันนี้ผมยังไม่พูดถึงเรื่องการลดปุ๋ยแล้วซะด้วยซ้ำนะครับมันได้อายุแล้วอะครับ เดี๋ยวดอกเขามันก็มาเองครับสุดท้ายก็ให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะครับถึงเวลาเดี๋ยวดอกเขาก็จะมาเองเป็นไงครับผมว่าวิธีมันก็เป็นวิธีการทำพุ่มให้มันสวยๆแล้วชวนชมฮอลแลนด์ออกดอกเยอะๆเนี่ยครับผมว่ามันก็มีวิธีการง่ายๆนะครับ แค่เราเข้าใจว่าเมื่อไรดอกมันจะออกนะครับหรือว่าทำยังไงให้ดอกมันออกนะครับด้วยการเปลี่ยนดินใหม่นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าแสงแดดนะครับที่มันเป็นสภาพแวดล้อมเนี่ย แค่นี้ชวนชมมันก็จะสวยนะครับมันก็จะเป็นพุ่มสวยงามแล้วก็มีดอกให้เพื่อนๆได้เชยชมตลอดปีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ <laughs> คลิปนี้ผมก็จะจบประมาณเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อว่าที่ผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆเลยมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ